สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมจะมาแชร์หนึ่งนิสัยที่คุณสามารถที่จะทำได้ทันที เพื่อเริ่มก้าวสู่ชีวิตที่ประสบความสำเร็จของคุณครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับใน ห้า นาทีกับ CEO นะครับผมมีหน้าที่ที่อยากจะมาแชร์ความรู้ดีๆ เคล็ดลับดีๆที่ผมใช้ในชีวิตประจำวันของผม เพื่อที่จะนำจากคนที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิตจนมาถึงวันนี้นะครับที่เป็นเจ้าของธุรกิจหลายๆอัน แล้วก็จนได้มีครอบครัวแล้วก็แต่งงานอย่างมีความสุขนะครับแน่นอนผมยังไม่ได้ถึงเป้าหมายทั้งหมด แต่ก็มาได้อยู่ส่วนหนึ่งแล้ว เลยอยากจะมีโอกาสที่จะส่งต่อสิ่งดีๆ ให้กับเพื่อนๆทุกคน เพื่ออย่างน้อยให้เพื่อนๆมีเคล็ดลับที่ง่ายและนำไปใช้ได้ทันทีในเวลาวันละไม่ถึง ห้า นาทีนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงนิสัยที่เพื่อนๆทุกคนสามารถที่จะเริ่มทำได้ทันที และเริ่มฝึกฝนได้ทันที ที่จะช่วยทำให้เราก้าวไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ นิสัยนั้นนะครับก็คือการรักการอ่านครับน่า ทัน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 จริงๆแล้วที่บ้านของผมเนี่ยผมมีหนังสือเป็นเชลฟ์สูงมากๆเลยนะครับ แล้วก็หากใครอยากจะได้หนังสือเล่มไหน ที่ผมจะเรียงมาให้ดูนะครับ เราก็จะแจกฟรีตลอดเวลาเลยนะครับ ใครสนใจก็สามารถติดตามทาง Instagram ของผมได้ที่ Jedi Trinupab นะครับ มีกิจกรรมแจกหนังสือให้เพื่อนๆ เพราะเราอยากจะส่งต่อความรู้ดีๆที่เราได้อ่านให้กับเพื่อนๆได้มีโอกาสเข้าถึงได้ด้วยนะครับ มาพูดถึงเรื่องของการอ่านหนังสือนิดนึงนะครับ จริงๆแล้วการอ่านหนังสือเนี่ยมันมีงานวิจัยออกมานะครับว่าถ้าหากว่าเราใช้เวลาอย่างน้อยนะครับสัก ห้า นาทีถึง สิบห้า นาทีต่อวันในการอ่านหนังสือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม มันจะช่วยฝึกลับสมอง เหมือนเรามีมีดที่คมอะครับแล้วเราทำการลับมันอยู่บ่อยๆ ยิ่งอ่านยิ่งเหมือนกับเป็นการเหลาให้สมองเราคมชัดมากขึ้น บางทีมันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเทคนิคหรือเรื่องที่เครียดเกินไป แต่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่สนุกสนานที่แบบคลายเครียดของเราสำหรับผมผมไม่ค่อยแนะนำเรื่องที่เป็นนิยายแล้วยิ่งโดยเฉพาะเรื่องที่มันเป็นน้ำเน่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วการอ่านของเราเนี่ยมันควรจะเสริมสร้างชีวิตของเราให้มากที่สุด ถ้าอ่านเรื่องที่มันเศร้าเรื่องที่มันไม่มีคุณค่ากับชีวิตของเราอ่านไปมันจะเศร้าเปล่าๆแล้วมันก็จะยิ่งเครียด ดังนั้นผมมักจะเลือกหนังสือที่เป็นเกี่ยวข้องกับ business development การพัฒนาตัวเอง การพัฒนาธุรกิจ ทักษะใหม่ๆที่ผมยังทำได้ไม่ดีมาก อย่างเช่น การฝึกฝนการสื่อสาร การทำการตลาด จริงๆมีเยอะมากๆเลยนะครับ ที่เราสามารถจะเลือกอ่านได้ ก็ยังไงอยากจะลองให้เพื่อนๆ ลองไปทำดู เริ่มจากการเพียงแค่อ่านวันละหน้าครับ ขอแค่วันละหน้าครับ วันละหน้าครับ แล้วผมเชื่อมั่นนะครับว่าถ้าเราเจอหนังสือที่เราชอบแล้วอ่านวันละหน้าปั๊บจะกลายเป็นวันละสิบหน้าวันละยี่สิบหน้าแล้วอีกไม่นานนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนก็สามารถที่จะ อ่านได้แบบเป็นชั่วโมงเหมือนที่ผมติดการอ่านหนังสือหลังจากที่ผมเริ่มเมื่อสิบปีที่แล้วแล้วก็ตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงทุกวันนี้ผมไม่เคยเสียใจเลยครับที่ผมรักการอ่านแล้วก็เป็นหนึ่งอย่างที่ผมเสียดายว่าเราน่าจะทำเร็วกว่านี้ก็หากเพื่อนๆดูคลิปนี้อยู่ก็ หาหนังสือที่ดีๆ มาเริ่มอ่านได้เลยนะครับ หากไม่รู้เล่มไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง description ไว้ให้ว่ามีเล่มไหนบ้างที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆอ่านก่อนเลย แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ ขอพระเจ้าอวยพร บ๊ายบาย